สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ ผมจะมาให้ดูนะครับ เตาย่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสองระบบนะครับ คือมีแก๊สนะครับ แก๊สเสียบเข้ารูนี้นะครับ แล้วก็มีหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ เสียบเข้ารูนี้นะครับ ใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับผม มันถึงจะดีนะครับ ถึงจะระอุทั่วกันนะครับผม อันนี้เราใช้หัวแรงดันต่ำนะครับ ถ้าใช้หัวปรับจะอันตรายนะครับ เวลาจุดก็อาจจะดูน่ากลัวหน่อยนะครับ นี่ครับผมจุดก็จุดไปเลย นะครับไฟมันก็จะติดนะครับ เดี๋ยวผมลองสองหัวดีกว่านะ หัวด้านในไม่ต้องลอง มันก็จะติดนะครับเนี่ย มันก็จะแดงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราปรับพัดลมด้วยยิ่งดีครับผม อ่าเห็นไหมครับผม เนี่ยก็จะขึ้นเรื่อยๆของมันนะครับ สนใจก็ติดต่อนะครับ ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ นี่ก็ถือว่าร้อนแล้วนะครับผม อ่า ศูนย์แปดหนึ่งหกสามสี่หกห้าหกหนึ่งนะครับ หรือว่า ไลน์ก็ Y O Y O Z A K A K นะครับ ก็ นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็จะร้อนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันก็จะแดงจัดอย่างนี้เลย อ่า นี่ครับผมสนใจติดต่อได้ครับ ศูนย์แปดหนึ่งหกสามสี่หกห้าหกหนึ่ง นะครับผมนะครับ ร้อนมากนะครับผมเนี่ย เวลาเราหลีก็เราก็จะหลีตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้มันน้อยหน่อยนะครับ บางทีมันแรงนะครับเตาย่างแบบนี้ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าจุดก็อย่าลืมนะครับ จุดนี่ spark นี่ นะครับ เดี๋ยวต้องหลีทีหน่อยนะครับ เดี๋ยวได้ อ่า พยายามหลีกลางๆไว้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ หัวนี้ก็จะหลีได้ใช่ไหม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ หลีหลีได้ทั้งทั้งในตัวทั้งในตัวแก๊สเองแล้วก็ แล้วก็ตัวปรับมันนะครับ หลีได้ทั้งสองตัวนะครับผม ถ้าเราไม่ใช้พัดลมนะครับ มันก็อาจจะร้อนไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็เร่งได้เลย นี่ผมจะแค่หลีครับ เร่ง เร่งแรงได้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้แค่กลางๆนะ ร้อนครับ เหงื่อแตกแล้ว เดี๋ยวผมปิดก่อนดีกว่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นตัวยาวนะครับ สนใจติดต่อได้ที่นี่นะครับผม เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่ง นะครับ นะครับผม ก็ส่วนแบรนด์นี่ไปซีเรียสมันนะครับ เพราะบางทีเขา ซื้อมาจำนวนเยอะเขาก็ให้ทางนู้นเขาติดแบรนด์ให้ อันนี้ผมจะ เอาเข้ามาหลากหลายครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวโชว์พ่นไฟ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย